สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสเราเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มารีวิวอัลติสนะคะ แต่มารีวิวเป็นตัว Toyota Camry แทนนะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยชอบนะคะกำลังลังเลระหว่างอัลติสกับ Camry นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆนะคะราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะคันนี้นะเป็นตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคานะคะตั้งขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถบริษัทนะคะรถ Toyota Camry พวกนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถประจำตำแหน่งเท่านั้นนะคะของผู้จัดการผู้บริหารนะคะการดูแลการใช้งานบอกเลยว่าอยู่ในการดูแลของศูนย์ทั้งหมดนะคะแล้วก็ maintenance ศูนย์นะคะมีให้ลูกค้าตรวจสอบครบแน่นอน คันนี้นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้ารับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ได้เลยนะคะใครที่สนใจนะคะมาชมคลิปนี้กันเลยนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะไปเดี๋ยวเรานะคะพาลูกค้านะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยนะคะ สำหรับในตัวของตัวไฟหน้านะคะคันนี้นะเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกโรงงานนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคันนี้นะคะป้ายทะเบียน สี่กไก่ฐอฐานนะคะสามศูนย์สามเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ สวยงามมากๆเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะไม่เคยมีชนหนักอุบัติเหตุหนักนะคะกับสีกอไม้จมน้ำมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรวจสอบได้เลย คันนี้นะคะเป็นสีเดิมโรงงานนะสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะสีนี้สีนี้ดูแลง่ายมากๆนะคะในส่วนตัวล้อแม็กคันนี้เป็นแม็กอลลอยโรงงานนะคะ สวยมากๆไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ สไตล์ผู้บริหารมากๆเลยคันนี้เนี่ยใครที่ชอบอยากได้อยากโดนนะคะมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งค่ะในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังเนี่ยสีเบจหรือสีครีมนั่นเองเบาะเดิมโรงงานนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีดำนะคะบอกเลยว่า luxury มากๆนะคะนี่ อึ๊บอ่านะคะ คันนี้นะคะมีในส่วนของตัว Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยนะ Cruise Control นะคะปุ่มนะคะ Engine Start นะคะเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กันสะบัดมีให้เรียบร้อยเลยบอกเลยว่ารุ่นนี้ครบจบแน่นอนออปชันนะคะในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่นปกติไม่ใช่หน้าจอนะคะตัว Camry นะคะใส่แผ่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth วิทยุได้หมดเลยนะคะในส่วนของตัว Air นะคะเป็น Air Auto นะคะ Air Auto นี่เลยนะคะที่ใส่เศษเงินนะคะหรือจะใส่อะไรก็ได้เล็กๆตรงนี้นะ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เลย นะคะ ที่เสียบนะคะ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะนะคะที่จุดบุหรี่นะคะที่จุดบุหรี่ โอ้โหลายไม้สวยมากๆนะคะลายไม้แบบสวยงามมากๆเลย นะคะที่วางแก้วน้ำนะคะ เกียร์นะคะออโต้อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะที่พักแขน นะคะโถที่ช่องเก็บสัมภาระนะคะใหญ่มากๆนะนี่เลยคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะสลับด้วยลายไม้ค่อนข้างลงตัวสวยงามมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะพวงมาลัยก็เดิมโรงงานนะคะพวงมาลัยหนังแท้นะของเดิมโรงงานหมดเลยนะคะนี่นะคะที่ใส่แว่นตานะคะไฟนะคะสองหน้านะคะ อึ๊บ นี่เลย นะคะ มีให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะใครที่สนใจอยากได้อยากโดนนะคะมาลองชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เปิดฝากระโปรงหน้านะคะใต้พวงมาลัยคนขับนะคะแล้วก็เปิดฝาท้ายนะคะใต้เบาะคนขับแล้วก็ถังน้ำมันอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะทั้งสี่บานปรับออโต้นะคะปรับไฟฟ้าออโต้หมดเลยทั้งสี่บานระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลายไม้นะคะบอกเลยสวยงามที่สุดนะคะคันนี้นะใครที่ชอบนะคะอยากให้มาชมรถตัวจริงนะคะมาลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งค่ะในตัวเบาะหลังนะคะก็เป็นความ luxury ที่แบบนั่งแล้วสบายสไตล์ผู้บริหารมากๆเลยนะคะ นี่มีแอร์หลังนะคะสองจุดด้วยกันนะคะม่านนะคะม่านไฟฟ้านะคะด้านหลังม่านด้านม่านข้างหลังนะคะมีให้หมดเลยนะคะนี่ตัวม่านไฟฟ้านะคะ ไฟส่องข้างหลังนะคะเลิศมากๆนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่พักแขนที่วางแขนนะคะมีที่วางแก้วนะคะแล้วก็ลายไม้อย่างสวยงามมากๆนะคะนี่เลยแล้วก็สามารถเปิดตรงนี้นะคะมือล้วงเข้าไปได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเพื่อเก็บของนะคะเพื่อหยิบของเก็บของนะคะแล้วรถวิ่งอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือใส่ใจมากๆเลยนะคะส่วนตัว Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เปิดตัวป้ายแดงล้านกว่านะคะตกมาอยู่มือสองเนี่ยเหลืออยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะถูกถือว่าถูกมากๆเลยราคาล่วงไปแบบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมาเดี๋ยวพาดูช่องเก็บสัมภาระกันต่อนะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็กว้างมากๆนะคะนี่เลยไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สมานะคะ สวยงามไม่เคยอุบัติเหตุแน่นอนนะคะรถพวกนี้ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะ นี่เลยนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะมีให้ครบหมดเลยยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือนะคะแม่แรง นะไม่ต้องห่วงกันเลยทีเดียว ปึ๊บปิดปิด ในส่วนของตัวนะคะไฟท้ายนะคะก็เป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆตัวไฟท้ายเนี่ยสัญลักษณ์ Camry นะคะแล้วก็ตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ ดี โฟร์ เอส นะคะแล้วก็ตัวโครเมียมด้านหลังต่างๆเป็นโครเมียมแท้หมดเลยนะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะ ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังถึงสี่จุดด้วยกันนะคะกันกลัวพลาดกลัวถอยพลาดเพราะว่ารถตัว Camry เนี่ยค่อนข้างยาวนะคะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวมากๆนะคะ คันนี้นะคะเติมน้ำมันนะคะใช้น้ำมันเติมล้วนน้ำมันล้วนนะคะตัวเติม เก้าสิบเอ็ด นะคะ เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะ ก็ ใครที่ชอบนะคะรถสายผู้บริหารนะคะอยากจัดเต็มฟรีดาวได้หมดเลยนะคะ ไม่มีเขินแน่นอนนะคะไม่ต้องเขินเลยจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะคะที่เราเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องของตัว Camry สักครู่หนึ่งนะคะตัวห้องเครื่องอึ๊บอ่า นะคะ ห้องเครื่องก็นะคะจะเป็นสปริงแบบไฮดรอลิกนะคะไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายเลย นะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เครื่องยนต์บอกเลยว่า สวยงามมากๆไม่ขึ้นสนิมไม่เยิ้มไม่ดังไม่แตกไม่หักแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะน็อตตามจุดสำคัญต่างๆนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะน็อตเบ้าโช้คแต้มสีโรงงานนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะสวยมากๆหม้อน้ำนะคะเดิมโรงงานแน่นอนไม่มีการชนหนักถึงหม้อน้ำไม่มีชนหนักจนโครงสร้างนะคะแบบผิดรูปไปไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะพวกของเหลวต่างๆนะคะแบตเตอรี่ของเหลวเราเช็คเปลี่ยนให้หมดนะคะ แบตเตอรี่ที่เปลี่ยนมาล่าสุดก็คือตุลาปีหกสี่นะก็ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้อีกหนึ่งรอบนะคะตรวจความพร้อมตรวจไฟให้หมดเลยนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวน็อตนะคะหัวน็อตตามเบ้าโช้คล้อหน้าข้างซ้ายนะคะก็เดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะใครที่ชอบนะคะอยากได้เนี่ยบอกเลยนะว่ารีบเลยนะคะตัวนี้สวยมากๆนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานนะคะของฝากระโปรงก็อยู่ครบหมดเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนโรงงานนะคะ นี่อยู่ครบหมดนะคะคัน หน้าเดิมทุกอย่างเม็ดองเม็ดอาร์คสวยงามหมดเลย นะคะลูกค้าไม่สบายใจนะคะสามารถเอาเลขตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะทั่วประเทศนะเรามีนะคะสามารถเช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยนะคะ เช็คได้หมดเลยทุกคันนะไม่ต้องห่วงไมล์เดิมแท้แน่นอนนะคะตรวจสอบรถนะคะว่าพบอุบัติเหตุมานะคะเรารับผิดชอบให้นะคะไม่ต้องห่วงนะรับประกันตรงนี้ได้เลยนะคะด้วยชื่อเสียงบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะคะเราการันตีทูการันตีเรื่องคุณภาพสินค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะแล้วสนใจตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปีสิบห้านะคะคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะคะต่อเดือนนะใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะลิงก์ ไอ ดี ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะคะจองออนไลน์โทรออนไลน์สดจัดไฟแนนซ์ออนไลน์ส่งรถได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ